สวัสดีจ้า นี่เริ่มฤดูกาลอีกแล้วนะ เดือนมิถุนาจ้า เริ่มฤดูกาล ก็นี่ของสวนสตรอเบอรี่ นี่ใบแห้งมัน หลังจากหิมะละลายไปใบแห้ง มันก็สิมีใบแห้งแบบนี้ แล้วก็รอมันสิงอกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเราต้องเอาใบแห้งออก พอออกแล้วมันก็สิประมาณนี้ เป็นแบบนี้ ใบแห้งออกมันก็สิเป็นประมาณนี้
อยากให้เห็น อยากให้เบิ่งปัญหาอีกอย่างหนึ่งของสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่การที่เป็นดอกขึ้นมา เป็นดอกขึ้นมาแล้วก็ประมาณนี้ มันสิแห้งไปเลย นี่เห็นไหม นี่ เป็นดอกแล้วก็จะแห้งไปเลยนะจ๊ะ นี่ก็คือไม่ได้แล้วแบบนี้ ถ้าเห็นก็ต้องเด็ดออก รู้สึกจะเยอะด้วย ไม่รู้ว่าปัญหาอย่าง เขาเรียกว่าโรคอะไรก็ไม่รู้นะ เยอะเลย เป็นเยอะจ้ะ หรือว่ามันเป็นดอกเร็วไปก็ไม่รู้ เพราะว่าแปลงนี่รู้สึก ไอ้รุ่นนี้รู้สึกว่าสิเป็น นี่ เห็นไหม รุ่นนี้รู้สึกว่ามันสิเป็นดอกเร็ว เป็นหน่วยหน่อยแล้วเห็นไหม บางไอ้ที่มันสมบูรณ์มันก็เป็นหน่วยหน่อยแล้ว อันที่มันสมบูรณ์ นี่เห็นไหม เริ่มเป็นหน่วยหน่อย เริ่มนั่นแล้ว แต่ว่าอันที่บ่นั่นเนี่ย นี่แหละก็คือปัญหา เป็นดอกก่อนเขา เป็นดอกขึ้นมาก่อนเขา แต่ว่าเบิ่งแล้ว เนี่ยปัญหาคือบ่ใหญ่ดอก ต้องเด็ดออก เบิ่งพวงนี่ อู้หู มาดกแท้เนี่ย ต้นน้อยๆนี่ อันนี้เริ่มเห็นบ่ เป็นหน่วย ถ้ามันบ่มีปัญหา มันก็มันมีปัญหา ส่วนมากก็ยังโชคดีที่ว่ามันบ่เป็นเบิด ในพวงหนึ่ง พวงดอกหนึ่งมันก็สิเป็นประมาณดอกหนึ่งถึงสองดอก นั่นแหละ ก็ยังโชคดีอยู่ แต่ก็ยังบ่น่าไว้ใจ ต้องลุ้นทุกสถานการณ์ โอ้ เนาะ เอาใจยากแท้เนาะ สาวสตรอเบอรี่นี่คือเอาใจยากแท้เนาะ <laughs> ผลงานมื้อนี้อะ ตัดหลาย ตัดถอนหญ้านำ แล้วก็ตัดหญ้าในร่อง รุ่นเล็ก สตรอเบอรี่ ให้เบิ่งความดก ความดกของสตรอเบอรี่ ถ้ามันบ่น็อกแดดไปซะก่อน นี่มันน็อกแดด เห็นบ่ มันดก แต่มันบ่ใหญ่แล้วจ้ะ มันได้แค่นี้แหละ อาจจะใหญ่กว่านี้อีกนิดเดียว เพราะว่ามันน็อกแดด มันเป็นหน่วยช่วงแดดพอดี แทนที่หน่วยมันสิใหญ่ เห็นบ่ หน่วยมันทรงจังซี้ จังซี้ เนี่ย นี่ทรงแบบนี้ ถ้ามันใหญ่เต็มที่นะ ถ้ามันบ่มีปัญหา มันสิใหญ่มากเลย หน่วยทรงน่ะ เนี่ย ความดกนี่ดกขนาด ถ้าเห็นบรรยากาศเช้าๆ ยามมื้อเช้า ของสวนสตรอเบอรี่ ดก สวยงาม ดก ตอนแรกอากาศมันร้อนเกินไป นึกว่ามันสิน็อกซะละ นึกว่ามันสิบ่ใหญ่ บัดใดใหญ่ก็ใหญ่เร็วอยู่ กำลังสิสุก ก็บ่ได้สุกให้ได้กินแล้ว อันนี้สิเป็นก่อน สุกก่อน โซนนี้บ่ทันสุก กำลังจะห่าม
Antti Kekäläinen kaunis. Hyvää sunnuntai huomenta, 6.32 nyt kello. Jyrki täällä studiossa. Tervehdys. Matkalla Suomessa niminen kesäkierros on kuljettaa meitä maanantai-illoissa ympäri Suomen erilaisten kiinnostavien vieraiden kautta. Huomenna kello 19 jälkeen vieraana on Lappeenrannan edustus eteläkarjalaista mielenmaisemaa
ความดกของมัน
Perutaan huomenna, kun Jouni Himinen Saapuu vieraaksi. Viime maanantain vieraan, kesän ekan vieraan kainuulaisen Merja Kyllösen kanssa puhuttiin suomussalmelaisesta, kainuulaisesta mielenmaisemasta ja yksi omakohtaisestikin havaitsemani piirre kainuulaisuudessa on vieraanvaraisuus.
เริ่มสุกหลายแล้วจ้า ฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆ ฉ่ำมาก อากาศดีดี เก็บแม่นเบิดคืนซะเป็นหยัง มื้อนี้บ่ต้องหลับบ่ต้องนอนเลย อากาศดีคัก สตรอเบอรี่ฉ่ำๆเลยจ้า ให้เบิ่งสวนสตรอเบอรี่อีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่หลังจากเก็บ <coughs> ผลผลิตไปแล้วหลายงวดแล้ว แต่ก็บ่คิดว่าสิมีผลผลิตขึ้นมาอีก รุ่นน้องรุ่นใหม่ขึ้นมาอีก เห็นบ่ ก็ยังหน่วยดกอยู่จ้ะ ก็เลย ตอนแรกก็บ่ได้รู้ว่ามันจะมีผลผลิตรุ่นน้องขึ้นมา ถ้าอากาศยังดียังหยังอยู่